เทอร์โบโฟร์วีล และ คิมม่อน ร่วมงาน ขยับเลนส์มองภาพถ่ายในมุมมองความยุติธรรม กิจกรรมเวิร์กช็อปถ่ายภาพและวิดีโอ สานต่อความสำเร็จ ขยับเลนส์มองภาพถ่ายในมุมมองความยุติธรรม กิจกรรมเวิร์กช็อปถ่ายภาพและวิดีโอ โดยสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ในวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ที ไอ เจ Common Ground ถนนแจ้งวัฒนะ ประสบความสำเร็จกับกิจกรรมเวิร์กช็อปถ่ายภาพและวิดีโอ ภายใต้หัวข้อ ขยับเลนส์มองภาพถ่ายในมุมมองความยุติธรรม The Aesthetics of Justice โดยดอกเตอร์พิเศษสะอาดเย็น ผู้อำนวยการสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ร่วมเปิดงานเวิร์กช็อปถ่ายภาพและวิดีโอ ในวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งมีตัวแทนติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดังคุณเกอร์จากช่องอัมนอตเลียน ยอดผู้ติดตามกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคนเป็นวิทยากรพร้อมแขกรับเชิญคิมม่อนวโรดมเข็มมนทา นักแสดงซีรีส์วายเข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปถ่ายภาพและวิดีโอ ซึ่งมีผู้สนใจจากหลากหลายวงการและช่วงอายุลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมและสามารถผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับคอวออามยุติธรรมเผยแพร่ผ่าน ติ๊กต็อก ได้อย่างน่าสนใจ สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย องค์การมหาชน หรือ Thailand Institute of Justice ที ไอ เจ จัดงานในครั้งนี้เพื่อเปิดพื้นที่ส่งเสริมให้ประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสื่ออาสารประเด็นทางสังคมในมุมมองของความยุติธรรมที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์หรือการใช้ชีวิตประจำวัน โดยผู้สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปถ่ายภาพและวิดีโอ ภายใต้หัวข้อ ขยับเลนส์มองภาพถ่ายในมุมมองความยุติธรรม The Aesthetics of Justice ได้อีกครั้ง ในวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดสามศูนย์ น.โดยมีวิทยากรติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดังคุณลีโอเบียจากช่องลีโอแบลีโอเบียยอดผู้ติดตามกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนมาร่วมแชร์ประสบการณ์พร้อมกับเทอร์โบและโฟวิลสองพี่น้องนักแสดงจากซีรีส์วายชื่อดัง เจ้าของช่อง YouTube ที ยู อาร์ บี โอ สี่ ดับเบิลยู ดี เอส มาเป็นแขกรับเชิญร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปถ่ายภาพและวิดีโอณ ที ไอ เจ Common Ground ชั้นหนึ่งสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ที ไอ เจ ถนนแจ้งวัฒนะ โดยโทรสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ห หก หนึ่ง สาม แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง หก หรือสำรองที่นั่งได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ฟอร์ม ดอท เกิล สแลช ดับเบิลยู คิว ซี อาร์ เอช บี ดี เอส อาร์ แอล สี่ วาย สี่ เอ็ม บี แปดสิบเจ็ด ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ลิน ดอท อี อี สแลช เค บี อาร์ สอง อี หรือสแกน ไลน์ โอ เอ